เดือนอีเกิ่งกำลังสิลับทิวใหม่แล้วครับผม เดือนอีเกิ่ง มื้อนี้แรม 1 ค่ำนะครับ เดือนอีเกิ่งกำลังสิลับทิวใหม่แล้วครับผม นี่ทิวใหม่อยู่ด้านทิศตะเวนตก ตอนนี้ก็เวลาตี 5 กว่าๆ แล้วครับผม แต่ว่าอากาศอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ยังหนาวอยู่ครับเด้อ นี่ครับ ครับ ทิวใหม่ เดือนอีเกิ่งกำลังสิลับลงไปเรื่อยๆ เดือนต่ำดาวตก เสียงนกละเมอ เผลอร้องกลางดึก โอ้ ไปจำได้จั่งใด๋ เพลงทูลท้องใจครับผม นะครับ อากาศช่วงเช้านะครับ เช้าตี 5 กว่าๆ นะครับ เห็นบ่ครับ เดือนอีเกิ่งกำลังจะลับทิวใหม่ลงไปเรื่อยๆ วันใหม่ก็จะเริ่มมาเยือน มื้อนี้วันที่ 31 เมื่อวานนี่หวยออกเป็นจั่งใด มีไผถืกหวยถืกเลขถืกเบอร์บ่พี่น้อง อ้าว เมื่อคืนนี่ลิเวอร์พูลก็แข่งกับนิวคาสเซิล ไปเยือนนิวคาสเซิลก็เสมอกัน 0-0 แต่ว่าก็เป็นหยังครับ ก็ได้แต้มมา 1 แต้ม ก็ยังนำเป็นที่ 1 คือเก่านะครับ ทีมอื่นก็เสมอคือกันนี่แหละ <laughs> ก็บ่เสียหายมากมายดอกครับผม จั่งใดลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์คือเก่าดอกผมว่า <laughs> จากนี้ไปอีก 5 ปี หรืออีกจัก 7-8 ปี 10 ปีพู้นละ ลิเวอร์พูลจั่งสิห่างหายจากการเป็นแชมป์ครับพี่น้องครับ เพราะว่าฟ้าลิขิตให้มาเป็นแชมป์ในช่วงนี้แล้วครับ มันเป็นช่วงของลิเวอร์พูลครับพี่น้องครับ สิให้ชนะเบิดซุนัดมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกครับพี่น้องเนาะ เขาก็อยากชนะลิเวอร์พูลคือกัน ลิเวอร์พูลก็อยากชนะเขาคือกัน ต่างคนต่างงัดกลเม็ด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่แพ้ลิเวอร์พูล เขาก็ต้องงัด เขาก็ต้องมี เขาเรียกว่าแท็กติก เทคนิค หรือว่าเกมของแต่ละทีมมันก็บ่คือกันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ นะครับ จนฮอดพู้นละ นัดสุดท้ายลิเวอร์พูลก็เถลิงแชมป์คือเก่านะครับ หลายผู้หลายคนก็หงุดหงิด มันก็ธรรมดาล่ะครับเนาะ กองเชียร์ก็อยากให้ทีมชนะ แต่ว่าทีมก็อยากชนะคือกัน แต่ว่ามันชนะบ่ได้ มันก็ต้องยอมรับ แม่นบ่ครับผม ของหมู่นี้ นักเตะทุกคนเขาก็ทุ่มเทนะครับ ก็เพื่อสิให้แฟนพอชอบใจซุคนนะครับ แต่ว่ามันก็สิตามใจทุกนัดก็บ่ได้ล่ะครับ เขาก็อยากชนะทุกนัดนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บ่สามารถเฮ็ดได้ ก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย เห็นใจทั้งกองเชียร์ เห็นใจนักเตะพร้อม เพิ่นก็เต็มที่นะครับผม เที่ยงเทื่อกับพากลูกพากเมีย แม่นบ่ครับผมไปฝึกไปซ้อมดึกๆดื่นๆก็เพื่อทีม มันก็เป็นอาชีพของเพิ่น นะครับเนาะเอ้า ให้กำลังใจกันต่อไปครับ You will never walk alone. You will never walk alone. You will never walk alone. อ้าวสวัสดีปีใหม่นะครับเด้อมื้ออื่นกับวันที่1ละมื้อนี้วันที่31ครับตี 5กว่าๆแล้วครับผมสวัสดีครับ